ในยุคที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ส่งผลต่อความต้องการพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสวนทางกับทรัพยากรพลังงานในปัจจุบัน จากสถิติค่าไฟในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะพบว่าค่าไฟมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทุกปี ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อภาคอุตสาหกรรม ทำให้การบริหารจัดการและควบคุมงบประมาณด้านพลังงาน กลายเป็นสิ่งจำเป็นและท้าทายมากยิ่งขึ้น พลังงานไฟฟ้าเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการผลิตในทุกอุตสาหกรรม การลดต้นทุนพลังงานจึงกลายเป็นกุญแจสำคัญสู่การเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลังงานและความยั่งยืนในระยะยาว ด้วยเหตุนี้ Solar D จึงก่อตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด 3D ที่ประกอบไปด้วย Decentralized เปลี่ยนศูนย์กลางการผลิตพลังงานมาเป็นของทุกคน Democracy ทุกคนควรได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเท่าเทียมกัน Design การออกแบบที่ให้ความสำคัญกับความสวยงามและความปลอดภัย Solar D พร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านการติดตั้งโซลาร์ที่ทันสมัยสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อลดต้นทุนการผลิตและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ติดตั้งเร็วกว่า ก็ประหยัดต้นทุนได้เร็วกว่า ที่ Solar D เรานำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้ในการติดตั้งโซลาร์ทำให้เราติดตั้งได้รวดเร็วกว่าแบบธรรมดาถึง 10 เท่า เรามีทีม R&D ในการวิเคราะห์และพัฒนานวัตกรรมการติดตั้งที่รวดเร็วและแม่นยำ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของโรงงานด้วยเทคโนโลยี Array Prefabrication นวัตกรรมการติดตั้งแบบสำเร็จรูป การติดตั้งแผง solar cells ที่รวดเร็วจากการประกอบอุปกรณ์ส่วนต่างๆภายในโรงงาน ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานก่อนการติดตั้ง Robotic Installation นวัตกรรมการติดตั้งด้วยหุ่นยนต์ robot เอกสิทธิ์เฉพาะ Solar D ลดระยะเวลาการติดตั้งจาก 60 วันเป็น 6 วันต่อ 1 เมกะวัตต์ Inverter Pack นวัตกรรมอินเวอร์เตอร์สำเร็จรูป ใช้พื้นที่น้อยประหยัด จบปัญหาพื้นที่จำกัดในโรงงาน เรามีความเชี่ยวชาญและติดตั้งไปแล้วกว่า 300 เมกะวัตต์ โดยได้รับความไว้วางใจกว่า 100 บริษัทชั้นนำ สร้างโลกสีเขียวและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่ Net Zero มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสู่พลังงานสะอาดกับ Solar D เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนสำหรับธุรกิจของคุณและโลกของเรา Power Perfect พลังอนาคตที่ Perfect สำหรับคุณ